นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีที่ถูกรางวัลกาชาดการกุศลในปี 2568 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายน 2568 ที่บริเวณหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นางสาวฐิติลักษณ์ คำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี เป็นประธานมอบรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี 2568 ให้แก่ผู้โชคดี โดยมีสมาชิกเหล่ากาชาดร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีรับมอบ สำหรับผู้โชคดีเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ประกอบไปด้วย รางวัลที่ 1 รถยนต์ Honda HR-V จำนวน 1 รางวัล ได้แก่นางสาวฝน รักชาติ ชาวตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี พร้อมกล่าวถึงความรู้สึกของตนที่โชคดีในครั้งนี้ว่า ตนได้ซื้อสลากกาชาดการกุศลมารวมจำนวน 10 ใบ และในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา มีคนโทรมาบอกว่าตนถูกรางวัลที่ 1 สลากกาชาดปีนี้ ครั้งแรกที่ได้ยินนึกว่าถูกรางวัลหม้อหุงข้าว พอรู้ว่าเป็นรถยนต์ก็รู้สึกดีใจมากๆ และพร้อมยินดีในการสนับสนุนกาชาดจังหวัดราชบุรีเมื่อมีโอกาส ซึ่งรถที่ได้ในครั้งนี้ก็จะนำมาทำมาหากินกับครอบครัวต่อไป ส่วนรางวัลที่ 2 เป็นรถยนต์โตโยต้ารีโว่ 4 ประตู ได้แก่นายบุญเลิศ ยมด้วง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี โดยได้ซื้อสลากกาชาดการกุศลในครั้งนี้จำนวน 50 ใบ รางวัลที่ 3 เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Grand Filano ได้แก่นายผู้ละหง ศรีนวล เป็นชาวตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี 2 นางสาวภัควพิลม สวะภาราวัน ซึ่งเป็นชาวตำบลหลุมดิน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี 3 นางออนวรานันท์ เกิดพุทธ เป็นชาวตำบลวิชิต อำเภอภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต 4 รางวัลรถจักรยานยนต์สกูปปี้คับ ได้แก่ นางวนิดา ผจญกล้า เป็นชาวตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี และนางสาวรัตนาวรรณ คำวัง ชาวตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ส่วนผู้ที่ได้รับรางวัลอื่นๆ ที่ยังไม่มารับรางวัล หรือยังไม่ได้ตรวจสอบ สามารถดูและตรวจผลรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ศาลากลางจังหวัดราชบุรี ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งในจังหวัดราชบุรี และทางเว็บไซต์ www.ratchaburi.go.th หากมารับรางวัลให้นำสลากพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อขอรับรางวัล ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ในวันและเวลาราชการ รายละเอียดเพิ่มเติมโทร 032 321 085